สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องตาอ้วน Channel เด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู เมนูซุปผักพี่น้อง ซุปผัก ผักรวม มีหมักถั่วนำแล้วก็มีหมักแข้ง แล้วก็มีผักหลายอย่างพี่น้อง สิมาซุปเลยมื้อนี้ ใส่งา มีงา แล้วก็ข้าวคั่วขาดบ่ได้ แล้วก็ผักผักหอม เข้าขั้นตอนปรุงพี่น้องบัดนี้ นี่ใส่ในงา โรยลงไป หอม หอมในงาห่วยๆก็ใส่ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วนะพี่น้อง ใส่ครึ่งหนึ่งซะก่อน เพราะว่าเขาใส่งาหลายเลย บัดนี้ก็ อิหยังมันปลาแดก ใส่บักพริกดิ อืม ปลาแดกลงไป ชูรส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  ชูรสขาดบ่ได้ชูรส ผงนัว ผงนัวผงนัว ได้ คือบ่เห็นบักพริกเลย เออนี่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 เห็นแล้ว พริกพริกผงพี่น้อง พริกผงโรยลงไป โอ้ยบ่เผาหลาย เผ็ดโพด อืมหอมเลยหอมห่วยๆเลย อืม หอมพี่น้อง หอมโรยลง โรยลงไป เขาเอิ้นว่าซุปผัก ใหญ่โพดจานใหญ่โพด คนเลย คนคนคน อืม สีสันเป็นตาแซ่บ คนให้มันทั่ว ปลาติโต หยิบเลยเด้อขออนุญาตหยิบเด้อพี่น้อง อืม อืม หอมไม่น้อยหาย อืม ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่น้ำปลาอีก ปลาติโต แซ่บพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ ไปกินน้ำกันแล้วพี่น้องนะ อืม ตาอ้วน Channel แล้วพอดีกิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมามาพี่น้องมา กินเมนูกินเจพี่น้องมาเนี่ย กินเจเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ย ซุปผัก ซุปผักรวมพี่น้อง บ่มีผักแก้มแล้วซุปผัก <laughs> กับบักเขือเทศเขือเขือน้อย มามาพี่น้องมา กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องพวก อืมใบหยอกอ่ะเอามาพี่น้องมา แซ่บเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กินเจมื้อนี้ ซุปผักซุปผัก เฮ็ดคือซุปหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง คือซุปหน่อไม้อันนี้ซุปผัก อืม อืม เว้าไปนำบรรยายไปนำ บรรยายเว้าไปนำพอ มีข้าวคั่วแล้วก็ในงา คั่วในงาหอมๆใส่นำ อืม สิเข้าเดือนเมษาเลยพี่น้องฮ้อนโอ้ย แดดเหลือแมบๆเลย อืม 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 โอ้มีลมในเย็นเนี่ยว่ะ อืม
ตายสิบัดป่าปะ ขึ้นมาคือเจ้าไปหาหอ เป็นโรคเป็นโรค มันต้องหน้าโป่งไปรอบ นี่มีก้ามมีก้ามนี่ มีก้าม
แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อ ซุปผักมันกินเจพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี